ผลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 13 เมษายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 78 78 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 72 72 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 072 072 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 13 เมษายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ได้เด้อจ้ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆ เด้อจ้า แฟนคลับทุกคนจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า